ชาวบ้านในชุมชนวัดสว่างอารมณ์และชุมชนใกล้เคียง ร่วมกันสืบสานประเพณีบุญข้าวสาก เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว วันที่ 7 กันยายน 2568 ที่วัดสว่างอารมณ์ เขตเทศบาลนครอุบลราชธานี ชาวบ้านในชุมชนวัดสว่างอารมณ์และชุมชนใกล้เคียง ร่วมกันสืบสานประเพณีบุญข้าวสาก ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของชาวภาคอีสานที่จัดขึ้น เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือเปรต โดยจะทำพิธีกรรมกันในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ของทุกปี โดยจะมีพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพล นอกจากนั้นจะนำห่อข้าวน้อย ซึ่งห่อด้วยใบตอง ภายในห่อข้าวน้อยจะประกอบด้วยข้าว เนื้อปลา ข้าวเม่า ข้าวพอง ข้าวต้ม ขนม และผลไม้ต่างๆ นำไปวางตามโคนต้นไม้ใหญ่ หรือตามพื้นดินบริเวณรอบๆ เจดีย์หรือโบสถ์ พร้อมจุดเทียนและบอกกล่าวให้ญาติมิตรผู้ล่วงลับไปแล้วมารับเอาอาหารและผลบุญที่อุทิศให้ ในการทำบุญข้าวสากนี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อที่ว่าในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 เป็นวันที่พระยายมบาลเปิดขุมนรก ให้สัตว์นรกได้มารับส่วนบุญส่วนกุศล จากญาติพี่น้องที่อยู่ในมนุษย์โลก ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงวันขึ้น 14 ค่ำไปจนถึงเที่ยงคืนวันขึ้น 15 ค่ำ เมื่อพวกเปรตหรือสัตว์นรกเหล่านั้นมารับส่วนบุญจากญาติพี่น้องที่อยู่ในมนุษย์โลก พวกที่ได้รับบุญกุศลที่เกิดจากการทำบุญข้าวสากนี้ ก็จะอวยพรให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยสิ่งที่ต้องการและปรารถนา สำหรับขั้นตอนประเพณีบุญข้าวสาก 1 ชาวบ้านจะเตรียมอาหารชนิดต่างๆ เช่น ข้าว เนื้อปลา ข้าวเม่า ข้าวพอง ข้าวตอก ขนม และผลไม้ต่างๆ 2 ชาวบ้านจะพากันนำอาหารไปทำบุญตักบาตรที่วัด และถวายทานอุทิศส่วนกุศลให้ญาติมิตรผู้ล่วงลับไปแล้ว 3 ชาวบ้านจะนำข้าวสากไปถวายพระภิกษุสามเณร และนำอาหารไปวางไว้ตามบริเวณวัดเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เปรตและญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว 4 ผู้ที่มีนาจะนำข้าวสากไปเลี้ยงตาแหกที่นาของตน เพื่อให้ตาแหกรักษานา และให้ข้าวกล้าอุดมสมบูรณ์ ที่สำคัญจะต้องห่อข้าวน้อยด้วยใบตองขนาดเท่าฝ่ามือ และนำไปวางตามโคนต้นไม้ใหญ่ หรือตามพื้นดินบริเวณรอบๆ เจดีย์หรือโบสถ์ บุญข้าวสากยังถือเป็นการให้ทานแก่ผู้ยากไร้ และสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของที่ต้องหิวอดมื้อกินมื้อมาตลอดทั้งปีอีกด้วย
ลาบปลาต้มปลานะ